สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องพ่อคนหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อพี่น้องตอนนี้พ่อคนหน้า อ่า มาฮอดบ้านอ่าหนุ่มร้อยเอ็ดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพาสาวศิลามาเนาะ โดยอันนี้ก็พอน้องคนหน้าก็ได้ถ่ายทำบรรยากาศ อ่ารอบๆบ้านให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็รีวิว อ่าทางเฮือนของอ้ายเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดยอันนี้ก็เป็นส่วนอ่า ย่อมเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าอ่า สวยงามพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นมักตกแต่งบ้านเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตกแต่งสวนอ่าเดินบ้านเดินเฮือนพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ว่าแต่พ่อแม่พี่น้อง คุณนะ ถ่ายเข้าไปก็ อ่ามีแต่ของที่ตกแต่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมีความหมายเนาะความหมายเนาะ โดยต้นนั่นต้นนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยัง อ่าพ่อน้องคนนั้นนี่ก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นหรอกเนาะต้นไม้เนาะแต่ละอันก็หลาย อ่าชนิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ มาเป็นมื้อที่สามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ กลับบ้าน มื้อนี้เนาะ ก็อาจสิจักหน้อยคนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณอ่าเจ็ดโมงแปดโมงพุ่นแหละเนาะก็สิได้เดินกลับ อ่า ประเทศลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าเบิดอ่าสัญญาหนังสือเดินทางแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามานี่ก็ สองมื้อสามมื้อนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยถ้าเฮาอยู่เกินกำหนดก็เพิ่นก็สิอ่าปรับใหม่เฮาไล่เนาะ แต่ตอนนี้ก็ก็เลย ตามสัญญาพ่อแม่พี่น้องเลยตามเป็นที่ อ่า เป้าหมายให้เฮามาเที่ยวเนาะ โดยอันนี้ก็มาเที่ยวเห็นแล้วเนาะก็ ทางอ้ายเพิ่นก็ทั้ง จังใดเนาะ กับสาวศิลาก็คือโอเคอยู่ดอกเนาะ ว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดูสวนเพิ่นพังนี่ก็ ส่องไปทางนี้ก็เอาสูดพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็เป็นคนที่มักตกแต่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกแต่งที่ว่าอ่า สวนเนาะ ปูนนะถ่ายลงฝั่งใต้ไปพี่น้อง ก็เป็นแต่อยู่แต่เช้าเนาะเดินบ้านเดินซองมันก็ได้ ก็ห่มเย็นสดชื่นดีพ่อพี่น้องเอ้ย บุญนะ แต่ง อะไรที่บ่มีทางอ้ายเพิ่นก็ขนมาใส่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะให้เป็นย่อยเป็นราก ก็ทำบรรยากาศเนาะ มื้อนี้ก็ถ่ายตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็อาจสิลมอาจสิวิวๆน้อยนึงเนาะหนาวๆพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็หนาวจัดกว่ามื้อวานเนาะ ถึงว่านี่ก็สิบ่ค่อยหนาวเท่าใดพี่น้องเอ้ย อ่า ให้พี่น้องได้เบิ่งมุมนั้นมุมนี้เพื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำไหลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยส่วนทั้งบ้านอ้ายอาหนุ่มไทยเพิ่นเนาะโดย โอ้คุณน่ะ อันนี้ก็เป็น อ่าย้อยเยี่ยมย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ทำ ถ่ายทำบรรยากาศเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ อ่าก็มีวิวอ่าทั้งบ้านทั้งซ่องเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงแล้วก็ละ มาเห็นแล้วกันเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ้าน เรือนซานบ้านซองของอ้าย อ่าหนุ่มไทยของเฮาเนาะ อ่าหนุ่มร้อยเอ็ดพ่อพี่น้องเอ้ยเรือนเพิ่นก็หลังใหญ่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางน้องเพิ่นก็ ทางสาวลาวก็มาฮอด อ่าเฮือนชานเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมาถึงที่เลยเนาะ โดยก็เฮือนของเพิ่นกำลังบ้างใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะมื้อนี้ก็สิว่าสิกลับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ไล่ถ่ายทำรีวิวบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมเนาะ โดยธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็สิได้ล่ำลากันมื้อนี้เนาะ โดย แต่ หนุ่มไทยก็อีกบ่นานอ่าเกินรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้อ่าพาขันหมากไปหาสาวลาวเลยเนาะ อาจสิบ่โลนบ่นานเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าได้ยินเพิ่นเว้าเนาะ โดยเพราะว่า ทาง อ่าหนุ่มไทยก็ ว่าคิดว่าสิไปมื้อนี้เนาะก็ ถ้าบ่สะดวกก็ บ่เป็นหยังว่าเอาไว้ มื้อต่อๆไปเพราะว่าทางอ่าฝั่งลาวก็ยังบ่ทันได้กะเกียมหยังเนาะโดยก็ยัง บ่ได้อันพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พร้อมเพียงกะเกียมถือก่อนเดี๋ยวค่อยไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่าข้างในพ่อแม่พี่น้องเนาะร้านในเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องทาง ร้าน ในเฮือนของ หนุ่มไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ้าน ผู้บ่าวไทยของสาวศิลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสาวศิลา มาฮอดได้ก็นี่ อ่าทางยูทูบเบอร์เนาะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดย อ่าแต่เฮือนหลังบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะคันหมากกะสิเกิดขึ้นไวๆแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิบ่นานเกินรอเนาะเพราะว่าทางฝ่ายหญิงเพิ่นก็ยังบ่ อ่าทันได้กะเกียมเนาะแต่ คิดว่าสิเมื่อมื้อนี้เนาะทางสาว ศิลาเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังถ้ายังบ่สะดวกหรือว่า อ่าจังใดก็ เอาไว้ที่หาที่ มื้อที่เหมาะสมเนาะจึงจะไปได้เรื่องคู่ชีวิตนี่เนาะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็ว่าว่าจังซี่เนาะ ก็ได้ถ่ายทำเนาะบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน อันนี้ก็สิเป็นอ่าห้องรับแขกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเด้อห้องรับแขก มีโซฟา นี่มาถ่ายให้เบิ่งห้องรับแขกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สวยงาม มื้อนี้ก็สิเข้าไปทางห้องครัวพ่อแม่พี่น้อง อืมห้องครัวเนาะ ก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันเนาะ โดยที่ห้องในครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสาวศิลาเพิ่นมาเบิ่ง อ่าเบิดสุหม่องสุบอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิ อ่าถูกใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องไอ้ร้านทางพุ่นผู้ห้องน้ำ โดย <coughs> ก็เป็นห้องนอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเข้าไปเนาะก็มีห้องนอนมีอยู่ สามห้องทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยในบ้านหลังนี้เนาะ อ่าเป็นจังไดเนาะมาเห็นเฮือนเห็นชานเพิ่นนะกะ
ก็ก็ธรรมดาอยู่หลัง
ธรรมดาอยู่
โดยก็ธรรมดาหลังใหญ่อยู่
ทางใหญ่อยู่
ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
โดย
อืมมื้อนี้เป็นจังไดเนาะมื้อนี้มื้อที่เท่าไหร่แล้ว
มื้อมื้อที่สาม
มื้อที่สาม
มื้อที่สาม
อืมสิเมื่อบ่มื้อนี้
เมื่อ
กลับก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็ต้องกลับอ่าตามสัญญาหนังสือเนาะ
โดย
เพราะว่าเราเฮ็ดหนังสือเดินทางมานี่ก็มันก็ได้แค่สามมื้อแม่นบ่
โดยสามมื้อ
โดยตามใจจริงเนี่ยก็บ่อยากกลับปานใดแล้วเบิ่ง <laughs> มาถึงเรือนถึงซ่านก็คุยกับลูกกับเต้าเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
โดยถามเบิ่งเบิดแล้วก็เพิ่นตกลงบ่เด้อจังได
เพิ่นว่าว่า เดี๋ยวอันนั้นเพิ่นว่าว่า เดี๋ยวให้ข่อยน่ะกลับเมื่อก่อนเดี๋ยวเพิ่นกลับเมื่อทีหลัง
โอ้เพิ่นสิ
เพราะว่าลูกเพิ่นยังหาเงินก็ยังบ่ทัน
โอ้ออกขันหมากเมื่อน้ำดัง
เออ
โอ้ก็สิคงสิบ่นานเกินรอเนาะ
โดย
โดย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 เพราะว่ามาฮอดแล้วก็ก็คุยเรื่องเอ่อที่ฮักเรื่องมักอยู่แล้วว่า
มัก
อืมโดยโดยโดยเพราะว่าอ่าเพิ่นสิเมื่อน้ำลังเนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดยเพิ่นว่าสิเมื่อน้ำหลังเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นสิเมื่อส่งหั่นเพิ่นก็สิกลับมา
โอ้ครั้งแรกเพิ่นคือว่าสิเมื่อน้ำตะกี้ครั้งแรก
ลูกเพิ่นบ่พร้อมนำเพราะว่าหาเงินบ่ทันน่ะ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นมีเวียกของเขา
โดย
อืมโดย
หาเงินบ่ทันเนี่ยเป็นมีเวียกหลาย
โดยโดยก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังก็ขอ <coughs> เพิ่นเมื่อน้ำดังก็ได้
โดย
เพราะว่าถ้าเฮาสิไปอ่าตอนนี้เฮาก็สิบ่พร้อมคือกันเนาะ
โดย
เพราะว่าทางเฮือนทางซ่าเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังเนาะ
โดย
เฮาก็ต้องเมื่อถามพ่อถามแม่ถามอีหยังก่อนเนาะ
โดย
โดยมาเห็นกันแล้วก็โดยก็ต้องให้พร้อมทั้งสองฝ่ายแหละเนาะ
โดย
ถึงสิไปกันได้
โดย
มีแต่ว่าฮักอย่างเดียวครับมันก็ <laughs> เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
โดยอ่าถึงวันนี้ก็ขอเดินทางให้ปลอดภัยเนาะอืม
โดย
อ่าเพิ่นสิเมื่อส่งฮอดไสฮอดลานบ่
มาส่งฮอดลานแล้วก็เฮาก็ขึ้นรถเมื่อ
อืม อืมเพิ่นบ่ได้ข้ามมือนำ
บ่
โอ้
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิโทรหลิ้นนำเมื่อฮอดเลย
โอ้
โทรหลิ้นโทรหา
โดยโดยก็โทรหากันเนาะ
โดย
โทรหาไปก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยเพราะว่ามื้อนี้ก็ต่อไปก็สิมาง่ายอยู่ดอกเพราะเฮารู้เส้นทางแล้วเนาะ
โดย
โดย อ่าจังใดก็สิบ่รบกวนสาวศิลาแล้วเนาะ
โดย
โดยสบายดี
สวัสดีสบายดี
สบายดี โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่โอลมกับสาวศิลาหรือว่ารีวิวอ่าทางเฮือนซานของอ้ายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ โดยก็ ทางสาวเพิ่นก็บอกว่าโอเคอยู่อยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาเห็นแล้วก็อ่า น่าอยู่น่า ประทับใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮือนซานก็หลังใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ของที่ติดตามชมพอน้องคนหน้ามาตลอดเนาะ อ่า พอคนหน้าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆ ก็คลิปพอคนหน้าก็สิได้จบ เพียงส่ำนี้ก่อนให้พี่น้องเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี